มึงหายไปไหนมึงกลับมาช่วย มึงกลับมาช่วยกูก่อนกลับมาช่วยกูก่อนเราไปอยู่นู่นแล้วช่วยด้วยโป ช่วยคอยด้วยคอยบินได้ช่วยด้วยครับ <laughs> เราไม่เราไม่กลัวโดนแบนเหรอ จี เอ็ม แบนจริงนะ นายได้โดนแบนได้นะบอกไว้ก่อน โปร วี ไอ พี กันแบนเหรอเฮ้ยกันแบนได้ด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ยเจ้าดูดิอะไรอะโปร วี ไอ พี เจ็ดร้อยบาทผู้ชมครับผมกันแบนได้ <laughs> นี่ไงครับผมกันแบนได้ไหมล่ะมึง เดี๋ยวนะเดี๋ยวชุดแบบนี้ให้กูเดาไหม <laughs> เจออย่างบ่อยชุดแบบนี้เอ็งโปไหมเนี่ยอย่าบอกนะเอ็งโป หรือเปล่าผู้ชมฮะแต่เราอย่าตัดสินคนที่ภายนอกครับผมอาจจะไม่โปก็ได้เห็นไหมเขาวิ่งปกติผู้ชมผมนะคิดไปเองผู้ชมน่าจะคิดไปเองแหละชุดแบบเนี้ยไม่มีทางที่จะโปได้หรอกใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมบอกก่อน <laughs> นั่นไงกูเดาไม่ผิดซื้อหวยแล้วกูถูกแน่นอน <laughs> อะไรวะเนี่ย The Flash The Flash นี่มันคือชุดประจำชาติโปรใหม่นะครับผมผู้ชมฮะโอ้โหแม่งวิ่งโคตรไวหยุดก่อนพี่คุยกับผมก่อน เจอโอ้โหว่ายิงรัวด้วยผู้ชมหยุดก่อน <laughs> วิ่งไป The Flash เลยมึงไม่หยุดด้วยเออหยุดแล้ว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 ผมต้องไปปั่นซะหน่อยผู้ชมฮะปั่นโปปั่นปอพระเจ้าเว้ยพระเจ้าเออเฮ้ยหันมาหามาแล้วแล้วโปรดแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ข้าได้เห็นที่เธอท่านพระเจ้า <laughs> อีโมจิ <laughs> อีโมจิอะไรย่ะทำอะไรย่ะไปไปชมกันเถอะครับผมสุดยอดครับพี่พี่เล่นโปรพี่ภูมิใจไหมครับเนี่ยอะภูมิใจครับเปล่าสุดยอดเลยครับพี่แม่งโคตรเก่งพี่แม่งโคตรโหดไงไหมชักโชว์ด้วยชักโชว์ด้วยเพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไร <laughs> บินได้ไหม บินได้ครับเปล่า ไปเอารถแป๊บเหรอโว้แล้วแล้วไปยังไวกูยังพิมพ์ไม่เสร็จเลยไปโคตรไวเดี๋ยวรอพี่เขาไปเอารถก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะ <laughs> แล้วพี่เขาไปอย่างไวโปบ้าโยซะด้วยชมนิดชมหน่อยนี่กาชมอีกทีเลยนะครับผมแม่ เฮ้ยเสียงรถ ไหนอ้าวพี่ <laughs> ผมรออยู่นี่พี่ไปนู่นเดี๋ยวพี่รับผมแน่ <laughs> มึงเข้าไปทำอะไรมึงเข้าไปทำอะไรในนั้นน่ะเฮ้ยโป มึงขับออกมาก่อนเข้าไปทำไม อะ มึงออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วเอาแล้ว <laughs> รอด้วยพาผมไปทัวร์พาผมไปทัวร์ก่อนสวัสดีฮะเด็กๆวันนี้จะมาทัศนศึกษากันนะฮะในโซเฟียตายนั้น ขับดีๆสิโป ปาดเอ้ยอย่าไปยอมมันสิเดี๋ยวมันก็บินโชว์หรอกไอ้นี่มันยิ่งโปมันยิ่งอันนั้นอยู่ด้วยเขิมอยู่ด้วยไรไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมกระตุกแล้วกระตุกแล้วบินบินบินลองดูนะครับผมลองดูบินบินบินเราเราเราต้องยูเขาไว้เขาจะบินให้ดูผู้ชมโปบ้ายอฮะโบเนี่ย <laughs> นั่นไงผู้ชมบอกแล้วเห็นไหมวาร์ปโชว์ซะด้วยเห็นไหมผู้ชม <laughs> สวยสวย <laughs> เห็นไหมผู้ชมโปรบ้ายอมันพาเราบินแล้วสนุกและกูอันนี้โคตรจะคอนเทนต์เลยผู้ชมฮะโปรพาทัวร์ <laughs> อะไรวะเนี่ยนี่กูเล่นอะไรอยู่วะเนี่ย เนี่ยโคตรจะคอนเทนต์เลยอยู่ไหนอยู่ไหนพาไปไหนอีกเอ้าไม่ขยับเลยเหรอ มาปล่อยกูแค่นี้เลยอยากรู้ว่าผู้ชมทำอะไรได้บ้างเนี่ยโปรเนี้ยผู้ชมฮะผมว่าโปรนี้มันบอกหมดนะผู้ชมครับผมมันยิ่งชอบโชว์พาวอยู่ด้วยแม่ลองดูที่เขาตอบไหม เฮ้ยเฮ้ยจอดจอดพิมพ์มาเนี่ยจอดพิมพ์มาเนี่ยหรืออะไรจะบินหรือจะพิมพ์เอาว่าเอาว่า จอดทำไมอย่าบอกจอดพิมพ์นะโหดสุดสับปืนตายเลยคุณผู้ชมครับผม ผมรู้แล้วผมทำอะไรดีวันนี้คุณผู้ชมฮะคำว่าฮีโร่น่ะไม่จำเป็นต้องมีพลังพิเศษครับผมฮีโร่น่ะไม่จำเป็นต้องมีผ้าคลุมครับผมขอให้คุณมีความฉลาดมากพอวันนี้นะครับผมผมจะทำให้โปรโดนแบนฮะผมจะล่อโปรไปโดนแบนโหดสุดสับปืนตายอย่างนั้นเลยโอเคผู้ชมผมจะล่อให้เขาเข้าไปยังโซนยิงนะครับผมแล้วผมก็จะ report ผู้ชมฮะไปจัดไป <laughs> จัดไปเลยกูจะล่อมึงเข้าไปนี่ อะไรโปรอะไรอ่ะมันชื่อโปรเหรอไอ้ละบินอีกแล้ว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 อีกแล้วอีกแล้ว ตกใจ บินโก้แอคสาวแน่เห็นสาวนั่งก็ด้วยก็แอคแน่ใช่ไหมแอคสาวนะ เห็นไหมตกใจงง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 เฮ้ยเดี๋ยวแม่งกูสุดยอดว่ะโปรนี่มันบันเทิงดีจริงๆนะครับผมผู้ชมฮะ อ้าวรถตก อ้าวคนขับหายไปไหนอ่ะ คนขับอ้าวโปมึงหายไปไหนมึงขับมาช่วย มึงขับมาช่วยกูก่อนกลับมาช่วยกูก่อนเราไปอยู่นู่นแล้วช่วยด้วยโป ช่วยคอยด้วยคอยบินได้ช่วยด้วยครับ <laughs> วิ่งมาช่วยกูก่อนเฮ้ยกูลอยได้เฮ้ยผมลอยได้ผู้ชมเอาเฮ้ยลูกพี่ลูกพี่มาช่วยผมเหรอ <laughs> ก็มาช่วยผมผู้ชมอ๋อ มีงี้ด้วยมึงใจดีจังวะไปไปไปเพื่อน love เพื่อน love ไปยิงกันไปมึงจะขับแอคเพื่ออะไรเนี่ยฮะไปยิงกันก่อนกูจะ report แล้วไปต้องเข้าตามแผนได้ <laughs> โอเคคุณผู้ชม แผนสำเร็จคุณผู้ชมฮะเราไปเจอในห้องยิงดีกว่าไปผมว่าผมไหวนะลากหัวโปรคมๆนะคุณผู้ชมดูดูระดับบาร์บี้ลากหัว เอส วี ดี คมๆมา ปุ๊บ ยังไง กูถอนคำพูดเถอะถ้ามึงจะขนาดนี้นะกูถอนคำพูดเออกูเชื่อแล้วมึงโปรจริงหูโคตรไว report เลยกูได้แล้วจำไว้นะฮะถ้าเกิดเจอโปรก็ล่อไปห้องยิงนะครับผมเขาจะได้ report ได้นะครับผมทุกกรณีเลยไปตกลง เรียบร้อยครับผม report เรียบร้อยเลยฮะ มาขอลากหัวสักทีสิลากหัวสักทีแตก เฮ้ยมันฆ่าโอ้ย โว้ย มึงแม่นเกินเออมันมันล็อกหัวนี่หว่ากูลืมไปว่าลืมไปว่าทำไมมันถึงแม่นจังมันล็อกหัว โปมานี่ก่อนมานี่กูเชื่อมึงแล้วเพื่อน love มานี่ก่อนมานี่เอออย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเราเพื่อนกันฝากธงฝากธงฝากธงเพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน <laughs> เพื่อนกันเพื่อนกันเออไม่ยิงไม่ยิงกูเชื่อมึงแล้วกูเชื่อแล้วมึงโปไอ้โปตาย ไม่นะ ไม่โปตายอ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา add ไปด้วยแล้วกันนะผู้ชมฮะเพราะว่าเผื่อได้คอนเทนต์แบบสัมภาษณ์โปรอะไรงี้นะผู้ชมอ่าได้โปรเถอะนะโปรรับกูเถอะนะขอร้องไม่กี่นาทีต่อมา <laughs> คุณผู้ชมเขาเขารับผมแล้วมาเชิญกูเข้าตีด้วยเดี๋ยวขอดูก่อนเปิดไมค์อัดหรือยังมาผู้ชม เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูได้เรื่องปั่นโปรแล้วผู้ชมฮะโคตรจะคอนเทนต์เลยวันนี้ไป <laughs> คุยกับโปรแม่งเลยมา สวัสดีครับ เดี๋ยวครับผมได้ยินผมไหมคุณโป <laughs> คุณโปได้ยินผมไหม จะว่าอ๋อเฮ้ยเปิดไมค์ไม่ได้หรอคุณโปเอาโปมาจากไหนเนี่ยผมอยากรู้ว่า เอาโปมาจากไหนอะครับ นายเปิดไมค์ได้ไหมอะ ซื้อเหรอ เท่าไหร่อะผมอยากรู้ว่าเท่าไหร่อะครับอันนี้ผมสงสัยเลยพอจะบอกราคาได้ไหมอะครับผม เจ็ดร้อยเหรอเดือนละเจ็ดร้อยโคโคตรแพงมันไม่แพงไปหรอเพื่อนเดือนละเจ็ดร้อยเลยนะเอาว่าแต่อย่าไปเล่นเลยโปรอะตั้งเจ็ดร้อยเลยนะ โคตรแพง แล้วไม่แล้วไม่กลัวโดนแบนเหรอ จี เอ็ม แบนจริงนะ นายได้โดนแบนได้นะบอกไว้ก่อน โปร วี ไอ พี กันแบนเหรอเฮ้ยกันแบนได้ด้วยเหรอโอเคครับผมโอเค ผมก็ว่าทำไมไม่กลัวแล้วแล้วทำไมกันแบนทำไมไม่รหัสตัวเองล่ะทำไมเล่นรหัสไก่ทำไมล่ะเพื่อนฮะ มันกันแบนจริงไหมเนี่ย หรือว่านายก็หวั่นๆแหละใช่ไหมนายเลยไม่เล่นรหัสตัวเองอ่ะเนี่ยดูดิรหัสแรงบอลเนี่ยเพิ่งสมัครเลยเนี่ยใช่ไหม มันล็อกเฟซไม่ได้โอ้โหโปรล็อกเฟซไม่ได้อ๋อก็ถึงเล่นรหัสไก่กันอ๋ออย่างนี้นี่เองว่าแล้วทำไมก็ถึงสมัคร ไอ ดี ใหม่เล่นกันเนาะเพราะว่ามันล็อกเฟซไม่ได้เอากูเพิ่งรู้วะเนี่ย เอาถามเลยสนุกไหมเราถามเลยมันหนุกไหมเนี่ยเล่นโปรเนี่ยฮะ <laughs> สนุกเหรอโอเคเพื่อนเราเข้าใจได้ละว่าทำไมแต่ว่าคนที่อาจจะจะหัวร้อนไงเพื่อนเขาไม่สนุกกับเราหรือเปล่าใจเขาใจเราเพื่อนนายสนุกแต่คุณอาจจะไม่สนุกก็ได้เชื่อเราแล้วเล่นเถอะนะจริงๆ แต่ไม่ได้เดือดร้อนใครเพราะเล่นแค่ในโซนโอ้โหถ้าคุณจะทำซะงั้นนะมัน กูจะพูดยังไงดีวะแต่นายก็ไม่เอาไปลงแรงใช่ไหมเพื่อนนายบอกเราซิว่านายจะไม่เอาไปลงแรงใช่ไหมเพราะมันโกงใช่อ้าวใช่ซะงั้นนะ ขอบใจมากเพื่อนตากะนายก็แปลกดีเนี่ยเพื่อนโอเคเราไปนะเพื่อน ขอให้นายโดนแบนเขาสักวันนะแล้วนายจะรู้สึกสิ่งที่คนอื่นเจอบ๊ายบายเออไปแล้วครับอะไรวะไม่ไม่เกี่ยวผมว่าถ้าโปรก็คือโปรครับผมต่อให้เล่นโซนหรืออะไรผิดมันก็คือผิดนะครับผมผู้ชมเราจะคิดแบบนี้ไม่ได้นะครับผมผู้ชมฮะ ให้ตายเถอะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเออโปรกันแบน วี ไอ พี นะครับผมเจ็ดร้อยเนี่ยมันจะกันแบนได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าเออผม report เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับผมให้ดูนะฮะอ่ะนรกส่งมา love นะครับผม report ไปเรียบร้อย ถ้าไอคนนี้นะครับผมไม่โดนแบนนะฮะแปลว่าระบบโปรนี้นะครับผมมันสามารถกันแบนได้จริงงั้นก็แปลว่าซวยจัดๆนะครับผมและคลิปนี้ผมก็จะลงด้วยเพราะว่าเราจะมาทดสอบเลยครับผมว่าเอ่อโปรเกมนี้นะครับผมกับโปรแกรมกันโปรของ Free Fire เนี่ยอันไหนมันจะแน่กว่ากันนะครับผมผู้ชมหนึ่งวันต่อมาเฮ้ยข้อความอะไรเข้ามาน่ะผู้ชมดูนี่ฮะ <laughs> เฮ้ยชมดูนี่อะไรอะโปร วี ไอ พี เจ็ดร้อยบาทผู้ชมครับผมกันแบนได้ <laughs> นี่ไงครับผมกันแบนได้ไหมล่ะมึงโปร วี ไอ พี กูไปซะแล้วนะโดนหลอกขายอย่างนั้นเหรอสรุปแล้วนะครับผมก็คือไอ้โปรมึงโดนหลอกขายแล้วแหละไหนว่า วี ไอ พี กันแบนได้ไงกันแบนได้แล้วนี่อะไร <laughs> โคตรแสดก็เรียบร้อยครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย